สิ่งที่เกิดขึ้นในสภาตอนนี้เนี่ยการที่ก้าวไกลพูดเรื่องของ แผนงานด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยค่อนข้างเยอะเนี่ยอันนี้เป็นยุทธศาสตร์ของก้าวไกลด้วยหรือเปล่าที่พยายามจะทำให้สังคมเห็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีสภาพคล้ายๆกับที่คุณสิริกัญญาพูดก็คือว่า คิดใหญ่ทำเป็นเก่งเศรษฐกิจเนี่ยจริงๆอาจจะไม่ใช่พรรคที่คิดใหญ่ทำเป็นแล้วก็ไม่ได้เก่งเศรษฐกิจอย่างที่เป็นแบรนด์ของพรรคเพื่อไทยมานานก้าวไกลนี่มีโปรเจกต์ขนาดนี้เลยเปล่าว่าจะเขย่าวาทกรรมของสังคมที่มองว่าเพื่อไทยเก่งเศรษฐกิจทำอะไรเศรษฐกิจก็จะดีไปหมด ต้องการจะรื้อสร้างวาทกรรมแบบนี้ของพรรคเพื่อไทยเลยหรือเปล่า
คือผมว่าโดยหลักมันคือ เป็นเรื่องปกติของฝ่ายค้านอยู่แล้วล่ะที่เราจะต้องตรวจสอบ
อืม
การบริหารของรัฐบาลใช่ไหม นั้นเนี่ยอันเนี้ยไม่ว่าจะ ยังไงก็ต้องทำอันนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ ดังนั้นเนี่ยการตรวจสอบว่าเอ๊ะตกลง รัฐบาลบอกว่าจะมีนโยบายอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าการบริหารที่เป็นจริงเนี่ยมันนำไปสู่แบบนั้นไหม
ครับ
นี่ก็เป็นผมว่าเป็นการทำงานปกติของฝ่ายค้าน
อืม
นะครับแล้วก็แน่นอนเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันเยอะ
อืม
นะครับนอกจากเรื่องการแก้ปัญหาทางการเมืองแล้วเนี่ยประชาชนที่ออกมาเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็คาดหวังมากนะครับว่ารัฐบาลใหม่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
อืม
นั่นก็เป็นประเด็นสำคัญ นะว่านโยบายแบบไหนนะครับ มันถึงจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่เรื้อรังมานานได้เนาะผมคิดว่าตอนนี้รัฐบาลอาจจะพยายามแบบว่า ออกมาโต้แย้งว่าใครก็ตามที่ออกมาไม่เห็นด้วยกับ นโยบายในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาลเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าอะไรไม่เห็นใจประชาชน
อืม
หรือมองไม่เห็นความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนเหรอ
คุณเป็นคนที่ capitalist without empathy ทุนนิยมที่ไม่มีหัวใจและคุณเป็นประชาธิปไตยที่ไม่มีหัวใจ
<laughs> ใช่ไหม
อ่า
ไม่ว่าจะ Digital Wallet Land Bridge ซึ่งผมว่ามันเป็นการบิดประเด็นจนเกินไป
อืม
นะผมคิดว่าประเด็นสำคัญมัน คืออย่างน้อยพรรคก้าวไกลประเด็นของเราคือเราเห็นด้วยอยู่แล้วว่า เรามีปัญหาทางเศรษฐกิจซึ่งเรื้อรังมานานแต่
ครับ อืม
เราไม่คิดว่าการ นโยบายที่อัดเงินลงไปนะครับ เพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายในระยะเวลาอันสั้นคือประมาณ6เดือน นะซึ่ง จะสามารถฟื้นเศรษฐกิจของไทยได้ในสถานการณ์ปัจจุบันใช่ไหม ผมคิดว่าประเด็นมันอยู่ตรงนั้นมากกว่า
อืม
ใช่ไหมครับ ซึ่งจะกระตุ้นยังไง นะครับตอนนี้ที่อย่างที่เราก็เคยบอกว่าไอ้ที่เคยเรียกว่า หาเสียงไว้ว่านโยบายนี้เดี๋ยวเงินมันจะหมุน4รอบ5รอบเราก็โต้แย้งว่าเฮ้ยคิดดีๆนะมันไม่จริงนะ
อืม
ซึ่งตัวเลข GDP ก็ออกมาประมาณการออกมาใช่ไหมตัวเลขของรัฐบาลเอง นะครับในพรบงบประมาณเนี่ย ก็เขียนว่าใช่ไหมว่าวิเคราะห์ว่าถ้าเกิดในกรณีที่ มีการดำเนินนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต GDP จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ไม่ถึง
อืม
1% นะครับนี่มันก็แต่มันใช้วงเงินเยอะ 500,000 ล้านใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
ดังนั้นมันก็ต้องมีการตรวจสอบกันหน่อยว่าเอ๊ะถ้าใช้เงินขนาดนี้แต่ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้จริงๆ
อืม อืม
ใช่ไหมมันก็จะมีราคาที่ต้องจ่ายอ่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นมากกว่าในกรณีแลนด์บริดจ์ก็เหมือนกันนะครับ
ครับ
ผมคิดว่า ไม่มีใครไม่อยากเห็นภาคใต้หรือเศรษฐกิจไทย พัฒนามากขึ้น
อืม
นะยกระดับโครงสร้างพื้นฐานอะไรพวกนี้เห็นด้วยอยู่แล้วคำถามอยู่ว่าแลนด์บริดจ์ตอบโจทย์จริงหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมครับ
อืมอืม
แลนด์บริดจ์ตอบโจทย์จริงหรือเปล่าหรือเอาจริงๆเราต้องการ
อืม
การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหรือท่าเรือในภาคใต้เพื่อไม่ใช่แลนด์บริดจ์ นะเป็น inland
อืม อ
เพื่อที่จะเชื่อืมโยงกับโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศหรืออุตสาหกรรมในประเทศใช่ไหม
ม อืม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  ครับ
เพราะว่า มันมีการขายฝันว่ามันจะเป็นโครงการที่ดึงดูดใช่ไหมครับ
อืมอืม
การขนส่งที่เป็นทางเลือกจากช่องแคบมะละกา ใช่ไหมเพราะจะย่นระยะเวลาอย่างนั้นอย่างนี้แต่เมื่อเราไปดูข้อเท็จจริง
อืม
ใช่ไหมอย่าไป คือไปดูข้อเท็จจริงว่ามันจะมีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วบอกเฮ้ยมันไม่มีอะไรที่มาทำให้เชื่อได้เลยนะครับ
ครับ อืมอืม
แล้วการดำเนินแบบนี้เนี่ย มันในการมุ่งเป้าไปที่โครงการที่ไม่น่าจะเป็นจริงตามที่รัฐบาลบอกเนี่ย มันก็มีราคาที่ต้องจ่ายของมันนะ
ไม่รัฐบาลบอกไม่มีนี่เพราะว่าเงินต่างประเทศหมดเอาเงินต่างประเทศมาลงทุนล้านล้านไม่ใช่ตังไทยสักบาท
อ๋อมันมีหลายอย่างครับเช่น การที่โฟกัสอันนี้มันก็แทนที่จะไปโฟกัสสิ่งที่ควรจะทำ
ครับ
ใช่ไหมครับมันก็เป็นราคาที่ต้องจ่ายใช่ไหมครับไหนจะต้องมาเรื่องเวนคืนที่ดินหรืออะไรแบบเนี้ยนะเรามีโครงการขนาดใหญ่ที่พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ทำทิ้งทำขว้างเยอะนะครับ
อืม ครับอืมอืม
คืออย่าไปคิดว่าเอกชนลงทุน 100% อย่างเดียว
อืม
แล้วถ้าทำไปทำมาแล้วเอกชนบอกว่ามันไม่คุ้มมันไม่เป็นสิ่งที่อย่างที่อยาก
อืม
ที่เคยโฆษณาไว้ สุดท้ายอาจจะเรียกร้องให้รัฐลงทุนเพิ่มก็ได้นะ
อืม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 
ก็คงมีอีกหลายประเด็นนะครับ
อืมอืมแลนบริดจ์เนี่ยคุณชัยธวัชเป็นคนหาดใหญ่ เป็นคนใต้ คุณมองโครงการแลนบริดจ์ว่ายังไงจะช่วยคนใต้ได้ไหมอันนี้ไม่ได้ถามในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกล
คือเอาผมพูดจริงๆนะผมคิดว่าคนใต้เนี่ย
ถามนั้นในคนใต้
ก็มีความรู้สึกว่า บ้านเมืองมันหยุดนิ่งมานาน
อืม
เนาะในแง่การพัฒนาไม่มีอะไรใหม่เลย
ครับ
ในแง่เศรษฐกิจใช่ไหม ก็ยังอยู่กับ ท่องเที่ยว นะครับ ปาล์มยางใช่ไหมประมงก็ซบเซาไปแล้วดังนั้นเนี่ยแน่นอน ในความรู้สึกของภาคใต้เนี่ยมันต้องการ ต้องการการพัฒนาทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่
อ่า ครับ
ใช่ไหมคำถามก็คือว่า อะไรคือยุทธศาสตร์ในทางเศรษฐกิจของภาคใต้นี่เรื่องสำคัญนะครับ
อืม
สุดท้ายเรามีท่าเรือใช่คำถามคือภาคใต้ผลิตอะไร
อืม
ใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่คิดว่ามีท่าเรือมีถนนใหญ่แล้วมันจะจบ
อืมอืม
เราจะผลิตอะไรนี่คือเรื่องใหญ่หรือเศรษฐกิจจากการท่องเที่ยวซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญโดยเฉพาะฝั่งอันดามัน
อืม อืม
มันก็ต้องคุยกันอีกว่ามันจะยกระดับ
ครับ
เศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้มีคุณภาพกว่านี้ได้ไหมมีมูลค่ากว่านี้ได้ไหมรวมถึงการ
อืม
กระจาย ความมั่งคั่งจากเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ลงไปสู่คนในพื้นที่
อืม
มากกว่านี้ได้ไหมใช่ไหม
อืมอืมอืม
มันก็ต้องไปดูลง ในแง่คุณภาพว่า local supply chain ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
อืม
มันจะเป็นยังไงใช่ไหม
อ่า
อะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
ก็คงมีอีกหลายเรื่องนะครับแต่พอผมก็เข้าใจเลย ด้วยอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ซึ่งมันสั่งสมมาเป็น10ปีนะครับ
อืม
พอมีคนมาขายฝันว่าโอ้โหแลนด์บริดจ์จะ
อืม
ทำให้เกิดโอ้โหการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคนก็อยากได้ครับพูดจริงๆ
อืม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 
คนก็อยากได้ นะครับ
อืมคือภาคใต้ถ้ามองอย่างนี้เป็นเหมือนกับภาคที่รัฐบาลหลายรัฐบาลก็ทิ้งมาจริงๆแล้วพอใครพูดอะไรไปเขาก็อยากจะได้การพัฒนา
ก็อยากจะได้การพัฒนานะครับจริงๆมันมีปัญหาทั่วประเทศแหละครับคือเรา
อืมอืม อืม
ผมคิดว่าเศรษฐกิจไทย หลังตั้งแต่ต้มยำกุ้งที่ผ่านมามันหายุทธศาสตร์ไม่เจอเนาะ
อืม อืม
คือก่อนต้มยำกุ้งคือเราพึ่งพาการส่งออก ถูกไหมครับ
อืม
ในยุคป๋าเปรมใช่ไหมซึ่งก็
ใช่ใช่
ช่วงชัชวาลอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม
หลังจากนั้นเราก็เข้าสู่ยุค โลกาภิวัตน์ทางการเงิน
ครับ
ใช่ไหมเราก็ enjoy กับเงินโอ้โหระหว่าง เงินทุนจากต่างประเทศจนกระทั่งฟองสบู่แตก
ใช่ใช่
ใช่ไหมอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างนี้ครับการเก็งกำไรในตลาดการเงิน
ครับ
หลังจากนั้นก็ ผมคิดว่า เราก็ได้การท่องเที่ยวขึ้นมา
อืม
กลายเป็นแหล่งรายได้หลักสำคัญอันหนึ่ง
อืม
นะครับ ที่เรียกว่าเป็นยาแก้ปวด นะแต่ในแง่ภาคการผลิตจริงผมคิดว่ายังไม่มีคำตอบเนาะ
อืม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 
ผมว่าไม่มีคำตอบว่าภาคการผลิตจริงของประเทศไทยจะยังไงอะไรคือยุทธศาสตร์ใหม่
อืม
ในการสร้าง growth new growth
อืมอืม
พูดกันเยอะ new growth engine คืออะไร
อืมอืมอืม
ใช่ไหมผมว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่
อืมอืม
นะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ